จากวันนี้ฉันเป็นคนใหม่ที่สมบูรณ์แบบบนโลกใบนี้แม่งโคตรเจ๋งคำนี้นะคะ ฉันเชื่อมั่นในแรงปาฏิหาริย์ฉันศรัทธาในสิ่งที่ฉันทำโอ้ my god ยอดเยี่ยมมาก ฉันเรียนรู้และเข้าใจกฎจักรวาลในชีวิตใหม่ของฉัน ฉันเข้าใจอย่างดีสุขภาพ และการเงิน มันมาจากอารมณ์ที่เบิกบาน <laughs> เก็ตไหมทุกคน ฉันเชื่อมั่นว่าจิตวิญญาณเดิมแท้ของฉันเป็นคนที่สนับสนุนฉัน ฉันเชื่อว่าทุกวันความสำเร็จฉันเกิดจากการรักษาคลื่นพลังงานทีที ฉันเชื่อมั่นจักรวาลสนับสนุนฉันตลอดเวลา ฉันเชื่อมั่นว่าโลกใบนี้คือเกมที่ฉันสามารถชนะชีวิตฉันได้ตลอดเวลา เออ ฉันเชื่อมั่นว่าฉันคือเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่งที่ยอดเยี่ยม ทุกคนเก็ตไหม ฉันเชื่อมั่นว่าฉันคือคนใหม่บนโลกใบนี้ ที่สมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้ว นี่ สุดเจ๋งไหมทุกคน ถ้าคุณเชื่อมั่นตัวเอง คุณเอาคำพูดที่ครูนะคะ ให้แรงบันดาลใจนะคะ วันนี้ที่ส่งต่อออกไป เอาไปใช้งาน เอาไปเปลี่ยนชีวิต